สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดาวแนะนำให้ดูตรงหน้าร้านค้านะคะ หลังจากแอปใหม่เกิดขึ้นแอปใหม่นะคะ อ่าเดี๋ยวดูนะอ่าเปิดมาที่ หน้าแอปนะคะ แล้วก็มาที่ร้านค้านะคะ อ่า เลื่อนลงเลื่อนขึ้นข้างบนนะคะ มันจะมีปุ่มใหม่ เดิมเนี่ยมันจะมีปุ่มบอกว่าแจ้งปัญหาแล้วก็ล็อกอินนะคะ แต่ตรงเนี้ยมันจะมีคำถามที่พบบ่อยนะคะ เราก็คลิกไปข้างในเลยนะคะคำถามที่พบบ่อยเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อ สิบสี่นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าลูกค้าเขาถามว่าสอนจ่ายค่าค่าไฟต้องจ่ายยังไงคะใน Lazada เราก็มาข้อที่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปเสร็จให้กดค้างนะคะ อ่ากดค้างตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าคัดลอกค่ะ คัดลอกเสร็จเราก็อ่าสมมุติเราจะส่งให้ลูกค้านะคะ อ่าสมมุติดาวจะส่งนะ ดาวส่งให้ลูกค้าชื่อ อ่ะอันนี้เป็นของดาวเอง ก็กด ค้างไว้แล้วก็วางแล้วก็ส่งไปนะคะ ทีนี้ลูกค้าเขาก็จะได้ข้อมูลแบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าเปิดนะคะ อ่า เขาก็จะไปดูใน YouTube อัตโนมัติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราต้องทำเป็นเนาะ จะได้บอกคนที่ จะได้บอกคนแนะนำคนที่เขายังยังไม่รู้เป็นนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราแนะนำอีกตัวหนึ่ง อ๋อโอเคอ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อ่าเฉพาะเรื่องนี้ก่อนเนาะ อ่าโอเคอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคะแนนนะคะ คะแนนเนี่ยตรงนี้เราสามารถรู้เลยว่าใครนะคะเป็นคนช้อปปิ้งนะคะ ตรงนี้จะเป็นรหัสลูกค้านะคะ รหัสสมาชิก แต่เราไม่จำเป็นต้องบอกเขานะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิของลูกค้าเนาะ ไว้เช็คสามีอย่างเดียวนะคะว่าช้อปปิ้งบ่อยไหมนะคะ <laughs> โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ